หนาวหรือตื่นเต้น หรือสองอย่างเลย
สวัสดีค่ะ สู้ๆนะ
คนที่ดูจบแล้วเนาะรบกวนสองท่าน
คนสวยสู้ๆนะคะ
ต่อแถวได้เลยครับผมเสร็จแล้วรอน้องที่เลยเนาะ ขอบคุณครับ
ดีค่ะพี่บน สู้ๆนะคะ เต็มที่นะ น้องเฟรมลูกเต็มที่นะคะ
เดี๋ยวระหว่าง
เต็มที่นะคะทำให้เต็มที่นะคะ
ดู
สู้ๆนะ พี่ออม สุดหล่อ
เอาไหม
หนูคิดถึงมากเลย
เนาะ ขอให้สนุกสนุกนะครับวันนี้
โอเค
นั่งรอชมพู่นะ
สวัสดีค่ะพี่ก้าวทำไมหล่ออย่างเงี้ยคะ
เดี๋ยว
เกินเบอร์มาก
อุ้ยหนูลืมให้ของ
เต็มที่นะ
ของ
เป็นถุงผ้าค่ะ
หนูลืม
สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย คนสวยสวยจังเลยวันเนี้ยเต็มที่นะคะ เต็มที่นะคะ